ต่อไปวันนี้หลวงพ่อก็จะให้โอวาทจักหน่อย เฮามีจิตศรัทธาบวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา การบวชเณร เมื่อกี้หลวงพ่อก็ให้ศีลไป 10 ข้อ ศีลนี่เป็นเสมือนกับรั้ว หรือว่าเหมือนกับตะข่ายป้องกัน เพื่อบ่ให้สิ่งทางนอกมารบกวนภายใน คือรบกวนเฮา แล้วก็บ่ให้ตัวเฮาเองไปรบกวนสิ่งภายนอก คือจะมีระเบียบในการปฏิบัติ เพื่อความสุข ความเจริญงอกงามในศาสนา ในธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เพราะภิกษุสามเณรเป็นผู้ออกบวชจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว สิกขาสาชีวสมาปันโน เป็นผู้มีสิกขา มีศีล มีธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย ก็หมายถึงว่าภิกษุนี่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา บ่ได้ทำมาหากิน แต่ว่าก็มีญาติโยมศรัทธาเอาข้าวปลาอาหารไปถวาย เพราะโยมเห็นว่าภิกษุสามเณรเป็นผู้มีศีลมีธรรม ผู้มีศีลมีธรรมเป็นเนื้อนาบุญที่ดี คำว่าเนื้อนาบุญก็คืออนุตตรังปุญญักเขตตังโลกัสสะ คือภิกษุสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นนาบุญอันเยี่ยม ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งไปกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้หลวงพ่อให้ศีลไป 10 ข้อ เฮาก็พยายามสำรวมระวัง งดเว้น หนึ่งก็คืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์ สัตว์ในที่นี้บ่ว่าจะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย เป็นมดเป็นแมง เป็นตัวใหญ่ ช้างม้างัวควาย หรือเป็นมนุษย์ด้วยกันก็ตามที บ่มีเจตนาไปตีไปฆ่ามันให้ตาย สัตว์ต่างๆ เขาก็รักสุขเกลียดทุกข์ เหมือนกันกับมนุษย์เนี่ย เพราะฉะนั้นเฮามีเจตนาไปตีไปฆ่าเขา หรือว่าเบียดเบียนเขาให้เจ็บให้ปวด ซึ่งมันบ่แม่นนิสัยของภิกษุสามเณร จะทำให้ศีลเฮานี่ขาด ศีลเฮาด่าง ศีลเฮาพร้อย ศีลเฮาทะลุ เฮาต้องพยายามรักษาศีลดังกล่าวข้อที่ 1 เนี่ย หนึ่ง สัตว์นั้นมีชีวิตอยู่ ที่มันนอนอยู่น่ะ สัตว์นั้นมีชีวิตอยู่ สอง เฮาก็รู้ว่ามันมีชีวิต สาม จิตเฮานี่โน้มเข้าไปเพื่อที่จะตีจะฆ่ามัน คืออยากตีอยากฆ่ามัน โน้มจิตโน้มใจ อยากตีอยากฆ่า สาม สี่ มีความเพียรเพื่อที่จะฆ่า อย่างเช่นก็ถือไม้ค้อนย่างอ้อมอ้อมไป หรือว่าคันมันแล่นหนีก็ไล่มัน ลงน้ำก็ไล่มัน ขึ้นต้นไม้ก็ไล่มัน เข้ากอไผ่ก็ไล่ตีมัน แต่ว่ามีความเพียรพยายามเพื่อที่จะฆ่า ห้า สุดท้ายก็คือ สัตว์ตายเพราะความเพียรนั่น ความพยายามนั่น เนี่ยเรียกว่าศีลขาดนะ เพราะฉะนั้นอันนี้บ่แม่นวิสัยของภิกษุสามเณรที่จะไปตีไปฆ่าสัตว์ ทำให้สัตว์ตาย เราต้องมีความเมตตากรุณา ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 งดเว้นจากการลักการขโมย ลักขโมยของคนอื่นก็ดี เพื่อนภิกษุสามเณรด้วยกันก็ดี ของไผก็ตาม เราต้องงดเว้น อยู่ด้วยกันมีความไว้วางใจ บ่ว่าแต่เฮาไปทำงานทำการ ที่เฮาเป็นอยู่นี่ ส่งของพัสดุต่างๆ เนี่ย เฮาต้องมีความซื่อสัตย์ บ่ลัก บ่ขโมย คันเฮาไปลักไปขโมยแล้ว อาจจะถูกเจ้านายถูกหยังจับได้ เพราะว่าการลักการขโมยนี่ เมื่อมันมีครั้งที่ 1 มันก็ย่อมมีครั้งที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ขึ้นมา เดี๋ยวสักครั้งหนึ่งก็มีคนจับได้ เอาเรื่องเอาความเฮา หรือว่าเฮาอาจจะถูกเขาขึ้นบัญชีดำไว้ บ่ให้ทำงานทำการประเภทนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความซื่อสัตย์ บ่ไปลักไปขโมยสิ่งของผู้ใดก็ตาม จะเป็นของเล็กๆ น้อยๆ ก็บ่ควรเอา เพราะว่าของเล็กของน้อยนะจะกลายเป็นของใหญ่ของมากในมื้อหน้า อาจจะคิดว่า โอ้ ของเล็กของน้อย บ่มีผู้ใดจับได้ดอกนะ ต่อไปต่อมาก็ลักขโมยมากขึ้นมากขึ้น กลายเป็นนิสัย นะ เพราะฉะนั้นเฮาต้องเป็นผู้ที่มีความไว้วางใจได้ มีความซื่อสัตย์ คันผู้ใดมีความซื่อสัตย์ บ่ลักบ่ขโมย เมื่อเห็นของคนอื่นก็นำส่งคืน นำแจ้งประกาศ หาเจ้าของมารับเนี่ย จะเป็นคนที่น่าเชื่อถือ มีคนรัก เคารพนับถือ ข้อที่ 3 ศีลของสามเณรเมื่อกี้นี่ก็คืออพรหมจรรย์ คือประพฤติพรหมจรรย์ก็หมายถึงบวชเป็นเณรนี่แหละ เป็นพระภิกษุนี่ บ่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องโยมผู้หญิงสีกา ที่จะเป็นเหตุให้เสื่อมเสีย อยู่นำกัน 2 ต่อ 2 ที่ลับหูลับตา หรือว่าแสดงอาการคนรัก หรือว่ามีการจับไม้จับมือด้วยความกำหนัดรักใคร่ต่างๆ เหล่านี้ นี่ก็บ่ควรเฮ็ดควรทำ ต้องรักษาพรหมจรรย์ คือการปฏิบัติของผู้ประเสริฐของพระพรหม ข้อ 3 ข้อ 4 งดเว้นจากการพูดเท็จ พูดคำบ่จริง พูดคำหยาบ คำด่า คำฮ้ายต่างๆ คำว่ากูว่ามึงต่างๆ แล้วก็งดเว้นจากการพูดส่อเสียด ยุให้ผู้นั้นผิดกับผู้นี้ แล้วก็งดเว้นจากการพูดคำเพ้อเจ้อเหลวไหล ตลกคะนอง เพื่อต้องการอยากจะหัวเราะสนุกสนาน อันใดเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเฮาบวชเป็นพระเป็นเณรแล้วต้องมีคำพูดที่จริง เป็นคำพูดสัจจะ ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 คืองดเว้นจากการดื่มสุราเมรัย เครื่องดองของมึนเมา อันเป็นที่ตั้งของความประมาท อันนี้เพิ่นบ่ให้เฮาไปล่วงละเมิด ไปกินเหล้าเมายา อันเป็นเหตุให้เกิดความเสื่อมเสีย ยิ่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเดี๋ยวนี้เห็นภิกษุสามเณรดื่มเหล้า จับสึกจับหยังไปเลย เพราะฉะนั้นเฮาบวชเข้ามาแล้วก็พยายามยกพระพุทธศาสนาเฮาขึ้น ก็คือปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ คันเฮาไปนี่ปฏิบัติบ่ดีนี่ กินเหล้าเมายา เอะอะอาละวาดโวยวาย มีคนไปแจ้งข่าวแจ้งหยังเกิดขึ้นนี่ วงการศาสนาก็จะเสื่อมเสียเลย เฮาก็จะเป็นเหมือนกับผู้ทำลายศาสนา นะ เพราะฉะนั้นต้องพยายามมีศีลมีธรรม ข้อที่ 6 วิกาลโภ งดเว้นจากการฉันอาหารในเวลาวิกาล คำว่าเวลาวิกาลก็นับตั้งแต่เที่ยงไป จนถึงมื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้า 6 โมงเช้าเป็นประมาณ หรือโบราณเพิ่นว่าเห็นใบไม้แก่ใบไม้อ่อน เห็นหน้ากันจื่อกันได้ หรือเห็นลายฝ่ามือของตนเอง จึงเรียกว่าพ้นวิกาลโภ จึงจะได้อรุณฉันอาหารได้ เพราะว่าการฉันอาหารครั้งเดียวนี่มีประโยชน์ โดยเฉพาะเฮาเป็นภิกษุสามเณรบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ใช้แรงงานเหมือนกับโยม เฮาก็ต้องพยายามอดทน ต่อไปนี่ต้องอดทน อดทนในการงดจากการฉันอาหารในเวลาวิกาล ข้อ 6 ข้อ 7 งดเว้นจากการขับร้องฟ้อนรำ ดีดสีตีเป่า เครื่องดนตรีต่างๆ การขับร้อง ได้ยินเสียงเพลงที่เฮาชอบใจ เฮาร้องได้ ก็บ่ไปหึมหำไปร้องไปคอไปนำเขา แนวเฮาสิท่องก็คือท่องสวดมนต์ ให้พรญาติโยม หรือว่าท่องบทกรวดน้ำต่างๆ ในหน้าที่ของเฮา ที่หลวงพ่อเพิ่นพาเฮ็ดพาทำ บ่ให้วิ่ง บ่ให้วิ่งให้แล่น ภิกษุสามเณรนี่เพิ่นบ่ให้วิ่ง เพิ่นว่าบุคคลสี่ประเภทวิ่งแล้วบ่งาม ก็คือเนี่ย หนึ่ง สตรี กุลสตรีทั้งหลาย ผู้หญิงทั้งหลาย สอง ก็คือช้างทรงของพระราชา ที่ประดับประดาสวยงามดีแล้ว ประดับประดาด้วยเครื่องอลังการต่างๆ จะวิ่งก็บ่งาม สาม ก็คือพระเจ้าแผ่นดิน พระราชา จะไปวิ่งก็บ่งาม แต่พระราชา สี่ ก็คือภิกษุสามเณรเนี่ย ครองผ้าเป็นภิกษุสามเณร มีความสงบเสงี่ยม จะไปวิ่งเหมือนกับนักวิ่ง วิ่งไล่อันนั้นไล่อันนี้ นี่ก็บ่งาม ต่อไปศีลข้อที่ 8 บ่ให้ทัดทรงดอกไม้ ลูบไล้ของหอม หมายถึงว่าทาแป้งแต่งตัวเหมือนกับพวกลิเกหมอร้องหมอลำ ทัดทรงดอกไม้ ยกเว้นแต่ว่าเฮาเป็นแผลเป็นฝี ทาเพื่อรักษาแผลรักษาฝีได้ แต่ว่าจะไปแต่งตัวประดับประดาด้วยเครื่องหอมเครื่องอะไรต่างๆนี่ เนี่ยก็ควรงดเว้น ทาลูบไล้ให้ตนเองสวยงามประดับประดานะ เหล่านี้ข้อที่ 8 ข้อที่ 9 ก็คือบ่ให้นั่งนอนบนที่นอนสูงที่นอนใหญ่ ยัดด้วยนุ่นด้วยสำลี พวกเบาะพวกฟูกพวกอะไรสูงๆเนี่ย ไปยังภิกษุสามเณรเพิ่นจึงบ่ให้นอน ก็เพราะมันอาจจะติดสุข อาจจะเพลินไปบ่ลุกบ่ตื่น หรืออาจจะคิดฮอดอารมณ์ที่ตนเองเคยเป็นฆราวาส ว่าแออัดยัดเยียด มีลูกมีเมียมีหยังนอนอยู่ ความสุขความอันนั้นเกิดขึ้นนะ ทำให้คิดถึงอารมณ์เก่าอารมณ์หลัง ปรุงแต่งไปอาจจะเฮ็ดให้การบวชบ่สมบูรณ์ ต่อไปข้อที่ 10 ก็คือ ชาตรูปละชตะ คืองดเว้นจากการรับเงินรับทอง นี่เป็นสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสให้ภิกษุนี่มีความเรียกว่าสละแล้วซึ่งกิเลสออกจากบ้านจากเรือนแล้ว รับเงินรับทอง ในสมัยปัจจุบันถึงแม้มันจะเป็นก็ตาม มันจะจำเป็น แต่ว่าภิกษุสามเณรก็ควรสำรวมระวังในการมีการหยิบการจับการใช้สอยต่างๆ หรือแม้นผู้ใดจะปฏิบัติได้บ่รับบ่เอาเลยก็ยิ่งดี เพราะฉะนั้นสิกขาบทเหล่านี้ 10 ข้อ ถึงบางอย่างมันอาจจะล้าสมัย แต่เราก็ต้องรักษาไว้เพื่อบุคคลผู้ที่มักน้อยสันโดษจะได้เอาไปปฏิบัติ บ่แม่นว่าศีลข้อนี้ล้าสมัยแล้วเอาทิ่มบ่รักษานี่บ่แม่น แต่เพราะฉะนั้นจึงว่าศีลทั้ง 10 ข้อนี้เฮาก็พึงรักษาให้ชำระให้ดีให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลกับเฮาสิกขาบท 10 ข้อ นอกจากนั้นก็คือการเจริญกรรมฐาน เพื่อจะทำให้จิตใจของเฮานี่มั่นคง คำว่ากรรมฐานก็คือที่ตั้งที่ฝึกจิตฝึกใจของเฮา อย่างเช่น นึกถึงกรรมฐานทั้งห้าที่หลวงพ่อได้ให้ไป เกสานี่มันแม่นหยัง พิจารณา ผม มันเป็นจั่งใด ปฏิกูลแบบใด โลมา ขนนี่เป็นจั่งใด มันปฏิกูล มันบ่สะอาด น่ารังเกียจแบบใด นขา เล็บ ปลายมือปลายเท้า มันน่ารังเกียจแบบใด บ่สวยบ่งามแบบใด เนี่ย มันเป็นเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าพูดไว้หรือบ่ สี่ ทันตา แปลว่าฟัน ในปากเป็นที่ซี่ เนี่ย มันสกปรก มันปฏิกูล มันน่ารังเกียจ มันนำความทุกข์ทรมานมาให้ เวลาเจ็บ เวลาฟันโยกฟันคลอน แบบใด สุดท้าย ตะโจ หนัง ข้อ 5 มันน่ารังเกียจแบบใด หนัง เมื่อมันเหี่ยวมันย่น เมื่อมันเกิดตกกระ เป็นไฝเป็นฝ้าอันใดเกิดขึ้นทั่วร่างกาย เนี่ย เรียกว่ากรรมฐาน เมื่อเราพิจารณาดูแล้วจิตใจเราก็จะสงบ เห็นตามความเป็นจริง ก็จะบ่ยึดมั่นถือมั่น บ่เห็นสิ่งนั้นเป็นของสวยของงาม จะมีธรรมะเป็นเครื่องอบรมใจอยู่เสมอนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เมื่อเฮาได้บวชเข้ามาแล้วก็พยายาม พร้อมกับตั้งอยู่ในโอวาทคำบอกคำสอนของหลวงพ่อเจ้าอาวาส หลวงพ่อบานพิษ เตชวโร เจ้าอาวาสวัดธงเฮาเนี่ย เพิ่นบอก เพิ่นแนะนำ เพิ่นสอน เพิ่นพาทำวัตรสวดมนต์ ปัดกวาดวัดวา ทำความสะอาดกุฏิวิหารหยังซอยเพิ่น เป็นบุญเป็นกุศล เฮาบวชเข้ามาแล้ว ให้มันได้ประโยชน์ พยายามทำจิตเฮาให้มีงานท่องหนังสือสวดมนต์นะ อยู่บ่อยๆ อยู่เรื่อยๆ ตั้งอยู่ในโอวาทของหลวงพ่อ เพิ่นแนะนำด้วยศีลด้วยธรรมอันดีแล้ว ฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับลูกเณร เณรหยังก่อ
เณรแฟ้มครับ
เณรแฟ้ม
ครับ
เณรแฟ้ม ที่ได้มีศรัทธาเข้ามาบวช แม้นจะเป็นระยะเวลา 3 วัน 3 คืนก็ดี ก็เป็นบุญเป็นกุศล ดังนั้นก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศล คุณงามความดี ที่ลูกเณรได้เข้ามาบวช จงคุ้มครองปกปักรักษา ให้เกิดสติปัญญา ความรู้ความสามารถในการประพฤติปฏิบัติธรรม ให้มีความสุขความเจริญในบวรพระพุทธศาสนา ในศีลในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งๆ ขึ้นไปเทอญ